สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาวรถบรรทุกทุกท่านครับผม สวัสดีเช้านี้กับ การลงของนะครับ อ่า ตอนนี้เฮาสิ ไปจอตาสั่งครับ เพราะว่าได้เวลาแล้วแปดโมงเช้าแล้ว รอขึ้นสั่งรถหนัก เพื่อที่จะขึ้นไปลงของครับผม ยามเช้าก็สิวุ่นวายแหน่ครับ พนักงานเขามาเฮ็ดงาน นี่ครับ มีรถมาจอคันหนึ่งแล้ว รถมาเอาของ เดี๋ยวเราเบิ่งตอนลงของทีเดียวนะครับผม เราจะชั่งรถหนักแล้วนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปลงของ บรรยากาศการลงของก็บ่เป็นใจเราพี่น้อง มืดไหมล่ะฝนก็ได้ โอ้ ตอนนี้เฮาก็ สั่งรถหนักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเฮาก็ขึ้นไปลงครับผม เบิ่งหม่องขึ้นไปลงของ โอ้สั้นพอสมควรครับสั้นกีดีนะครับนี่ <laughs> มองขึ้นไปลงกองเลยโอ้ ฝนมาแล้วครับนี่ฝนลงเม็ดแล้วโอ้ย มันขึ้นมากับฝนตก อ่อนมองลงกับฝนตก คิดว่าน่าสิมีหุ่มไม่ลงอยู่หรอครับเบิ่งแล้ว นะครับโรงงานยางพาราครับ ผมลงมือแขกตัวน้อยพี่น้องมานี่ ก็จะได้สิมีหมองจอดครับดากบ่วิดฝนนี่นี่ มันต้องดากอยู่ในหลังคาครับจังสิลงได้เพราะว่าฝนลงเม็ดแล้วครับฝนลิ่นนะ อันนี้ครับเดี๋ยวผมเก็บผ้าใบก่อนเด้อครับจะเข้าครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ทำการเปิดผ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กำลังลงครับ เปิดไปได้ตัวลูกก่อนครับเพราะว่า ฝนมันยังตกอยู่นะครับ ตัวแม่เอาของมาแล้วก็ยังมาเปิด ครับผมตอนนี้เราก็ปลดลูกเอาตัวแม่มาเก็บผ้าพร้อมลงแล้วครับผม ตกแห้งก็เก่าเลยครับฝนวันนี้ นี่ครับผมกำลังลงตัวแม่ครับบรรยากาศการลงยางครับฝนตก ตัวลูกลงเสร็จแล้วครับผม ตัวแม่ก็น่าจะได้เครื่องนึงนะครับเนี่ย อ่าพวกนึงนี่ใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับนี่กว่าจะลงได้ครับประมาณชั่วโมงครึ่ง โอ้แห้งก็เข้าอยู่ครับนี่ครับ ใครอยู่ครับมีมีโฮมอยู่ลงอยู่ครับ เพราะว่าท่านนี่บ่ได้ลงง่ายเลยนี่ ตัวแม่ใกล้แล้วละ ลงแล้วจักสิได้ใส่หยังครับอีกครับผม บรรยากาศมันเป็นได้ใส่ของยากครับไปขึ้นของหยังก็ยากครับนี่บรรยากาศนี่ ตกเบิดมื้อแล้วครับนี่ มาครับผมลงแล้วล่ะครับแล้วขออนุญาตต่อลูกกันเด้อครับจะเข้า ครับผม ตอนนี้เราก็ลงของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็สิไปสั่งรถเป่าครับผม สั่งรถเป่าแล้วก็ เสร็จสิ้นภารกิจนี่พอดีครับ แล้วก็รอรับงานครับผมมื้อนี้แต่ว่ายังไม่ทันได้ได้งานอยู่ จักสิได้ใส่หยังมื้อนี้ รอเบิ่งก่อนครับ บีบแตรเอิ้นอีกคันหนึ่งเขาไปลงครับ <laughs> แล้วนอนหลับหรอวะ เฮ้ยมากับฝนอยู่ดีครับขึ้นกับฝนลงกับฝน แล่นมาตามหนทางกับฝน สั่งรถเป่าแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย รองานครับอันนี้ลงแล้วแล้ว ฝนตกถนนลื่นพี่น้องรถบรรทุกผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับผม ครับระมัดระวังกันเนี่ยครับ คอยไปคอยมา ถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยทุกผู้ทุกคนครับผม อ๋อครับผม จังได้ก็ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์เด้อครับผม สวัสดีครับ